กลับเข้าสู่รายการของเรานะครับช่วงนี้ช่วงสำคัญเลยครับนั่นก็คือช่วง
ใช่ค่ะ ชวนชิมนั่นเองค่ะอร่อยชวนชิมของเราวันนี้พี่เจี๊ยบพามาที่ไหนเนี่ย
นะฮะ แถวคลองทวีวัฒนา
ร้านนี้เขามีจุดเด่นยังไงพี่ถึงพาหนูมา
เคยมาชิมแล้วเขาอร่อยมากๆเลยเขามีหลากหลายเป็นแบบฟิวชั่นมีอาหารมากมายในร้านนะฮะ
อ๋ออาหารไทยมีไหม
มี
อาหารฝรั่ง
มี
ของหวาน
มี
โอ้โหเขาเริ่มครบแล้วเนี่ย
ใช่และชื่อร้านของเขาก็คือ Anya's Place ครับเขาบอกว่าตั้งมาจากชื่อของคนคนหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับเขามาก
โอเค
จะเป็นใคร
ถ้างั้นเราไปเรางั้นถ้าอย่างนั้นเราไปเจอเจ้าของร้าน Anya's Place เลยไหมอยากรู้ว่าอัญญาเนี่ยเป็นใคร
นะฮะ เชิญเลยครับ
ไปค่ะ
ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ มาเลยนะฮะอุ้ยมีปลา
มีปลามารยาทดีอยู่ด้วยนะ
ปลาอะไรฮะ
ปลาครับ
ว้าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละฮะนี่คือเจ้าของร้านนะฮะคุณเคครับผม
ใช่ค่ะคุณเคค่ะทำไมร้านถึงชื่อว่า Anya's Place
จริงๆ ชื่อนี้นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นชื่อมงคลแล้วกันนะครับก็คือว่าคิดว่าชื่ออะไรดีเราอยากได้สั้นหน่อยจำ
ค่ะ
อ่า
ง่ายแล้วก็ไม่ยาวเกินไป
ครับ
สุดท้ายก็เลยลงเอยเป็นชื่อลูกสาว
อ๋อ
อ๋ออัญญาเป็นชื่อลูกสาวก็คือว่าเป็น
ใช่ครับใช่
ชื่อลูกสา
ชื่อที่ดีที่สุด
ว
นะฮะเออดีนะน่ารักดี
ใช่ครับ
ใช่การตกแต่งร้านล่ะคะเราเน้นเป็นแบบไหนคะ
นะ
สบายสบายดีกว่านะครับไม่ไม่เวอร์เกินไปแล้วก็แบบไม่ได้เรียบซะจนแบบเหมือนไม่ได้ตกแต่ง
อ่า ครับ
เมนูอาหารดีกว่ามีอาหารกี่ประเภทคะ
คือที่ร้านเนี่ยอาหารเรามีทั้งไทยและฝรั่งครับแล้วก็ขนมก็เยอะเหมือนกันเอ่อ
คือเยอะมากว่างั้น
เยอะมากมีประมาณห้าร้อยกว่ารายการ
แล้วใครเป็นเชฟใครเป็นคนทำอาหาร
เชฟก็มีผมตัวผมเองก็ทำด้วยนะครับ
ทำเองนะคุณเคทำเองด้วย
ด้วยแล้วก็มีพ่อครัวด้วยเหมือนกันที่เป็นทำกันมาตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยววันนี้นะครับมีหลายอย่างเหมือนกันจะ
อ๋อมัน
อืม
มีผสมมีทั้งไทยและฝรั่ง
โอเค
โอเค มารู้จักกับบรรยากาศร้านนะฮะทีนี้มารู้จักกับเมนูอาหารกันดีกว่าครับ
ไปกันดีกว่าค่ะ
ที่โต๊ะอาหารเชิญเลยครับไปนะ
No, we're not going home tonight. Waiting up for the stars to shine. And we do it, and we do it, and we do it again.
เอาละฮะมาจัดที่โต๊ะอาหารเรียบร้อยนะครับหลายเมนูวันนี้ที่สะดุดตามากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของพิซซ่าพิซซ่ามีทั้งหมดกี่รสชาติกี่หน้าตาที่นี่
เอ่อตอนนี้มีสิบสองครับสิบสองหน้า
สิบสองเอาละฮะพาแม่แฮมมีไหมวันนี้ไม่เอาเอาแซลมอนกัน
เป็น
อันนี้เป็นแซลมอน
แซลมอนแซลมอนแซลมอน
โอเคมาไม่ต้อง
อันนี้อันนี้เป็นพิซซ่าเอ่อ smoked salmon นะครับ
เราใช้แบบแป้งบางใช่ไหมโอเค
ครับเป็นบางกรอบครับผมหน้าเนี่ยเราไม่ได้เป็นมะเขือเทศจะเป็น white sauce
อร่อยมากชีสเขาเยอะมากแล้วตัวแซลมอนกับ
อืม
caper มันเข้ากันได้ดีมากเพราะตัวพิซซ่าถ้ามันเป็นชีสมันจะเค็ม
ครับผม
อ่ะอันต่อมาดีกว่าเอาไหนดีพี่เจี๊ยบ
อะไรก็ได้ครับได้ครับผม
อันนี้ไหม
อันนี้เป็นแป้งพิซซ่าเหมือนไส้กรอกอิตาเลียน
อืม อืม
นะครับผัดกับกระเทียมพริกแห้งแล้วก็น้ำมันพริกซึ่งเป็นน้ำมันพริกที่ทางร้านเนี่ยทำเองก็จะอันนี้จะเผ็ดนิดนึงนะครับแต่ก็จะถูกปากสำหรับหลายๆท่านเพราะ
อ๋อ
อาหารฝรั่งอาจจะเดี๋ยวเลี่ยนเนี่ยอันนี้ก็คือจะเผ็ดๆหน่อย
อ่า เผ็ด
เผ็ด อร่อย
<laughs> แล้วก็หอมมากๆนะคะตัวกระเทียมทำให้จานนี้มีกลิ่นหอมแล้วกินกับแป้งอะไรมันเข้ากันมาก
อืม อืม ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือการจัดจานให้มันดูน่าสนใจขึ้น
ครับ
นะครับแล้วมันก็เข้ากันมากอ่ะเด็ดมาก
อันไหนต่อดีครับเอาดับเผ็ดหน่อยไหมครับหรือ
อาจจะ อืม
อันไหน
ว่าเอา
ดับเผ็ดก่อนดีกว่า
อันนี้ก่อนเดี๋ยวเราคั่นด้วยอันนี้
พริกนะ
น้ำพริกครับไม่แต่ไม่เผ็ดครับจริงๆอันนี้คือไม่ผมจริงๆที่จะบอกให้เย็นเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเย็นๆเขาบอกเอาเย็นๆดับเผ็ด
เย็นๆ
ไหน
นี่ผักเนี่ยครับผมปัดก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกที่ร้านเนี่ยมีทั้งไทยทั้งฝรั่งคือต้องสามารถกินด้วยกันได้
เงา อือ
ผักเขาเยอะมาก
อันนี้ อันนี้มาจากคุณแม่แล้วคุณแม่เป็นคนชอบทานน้ำพริกมาก
แล้วเวลาน้ำพริกมานะคุณผู้ชมต้องเสิร์ฟมาพร้อมแบบผักเยอะๆแบบเนี้ย
ใช่
คือมันมีความเปรี้ยวนะคะเครื่อง
อันนี้ก็คือไม่ได้
กลิ่นปลาทูเขาต้องเอาไปย่างก่อนแน่นอน
เอาพริกไปย่างเอากระเทียมไปย่างเอาหอมแดงไปย่างนะครับเอามาโขลกรวมกันก็กลายเป็นน้ำพริกแบบว่าสูตรไทยๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับถูกต้อง ครับ
อ่ะเมนูต่อไปดีกว่า
เอาละครับ
โอเคครับอันไหนดีครับจะ
นะฮะ
อันไหนดีพี่
เอาใกล้ๆเราดีกว่านะฮะเป็นเซี่ยงไฮ้นะฮะน่า
ทายก่อนอันนี้เลย
อ่า
อ่า
น่าจะไม่เผ็ดแล้วล่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ครับเป็นผัดเอ่อกับมีซอสต่าง
อ๋อ
อ๋อนี่ที่
ปกติถ้าเราเห็นเซี่ยงไฮ้ก็จะนึกถึงเซี่ยงไฮ้แบบพวกผัดขี้เมา
อ่าผัดขี้เมา
ๆใช่
อะไรอย่าง
เซี่ยงไฮ้ผัด
ครับไม่ใช่
เงี้ย
กะเพราเซี่ยงไฮ้
อันนี้จะเป็นอันนี้
มากกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นมีเป็นพวกเอ่อ
ใส่ซีฟู้ดแต่อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมฮะไม่ใช่เลยอันนี้เป็นเส้นเซี่ยงไฮ้นะครับแล้วก็มาผัดกับหมู
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ หมูครับ
รสคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม
แต่ว่ามันมีความแปลกตรงที่ว่ามันมีรสชาติของหัวไชเท้าที่มาทำให้มันมีความเค็มความหวานอะไรแบบนี้
อืม เค็ม แต่ที่สำคัญน้ำซอสที่เขาผัดมามันหอมมากโดยรวมเลยนะมันหอมขึ้นมา
อร่อย โอ้มันหอ
อ่า
เลยนะฮะ
มมากอ่ะ
ครับ
รายละเอียดเยอะมากและอร่อยจริงๆครับมาต่อกันเลย
อันไหนอันไหนพี่พี่อยากได้อะไรอันนี้อัน
ต่อหน้าเธอ
อันนี้ก่อน
นี้อันนี้อะไร
เลยมา
อันนี้เราเรียกว่าสปาเกตตี้ลุงชัย
ลุงชัยเป็นใคร
เป็นใครอีกอะ
ลุงชัย
ร้านนี้มีชื่อคน
เราไม่กล้าจะเรียกว่า
ทุกอาจจะเป็นชื่อมา
เยอะมาก
เออเรื่องอะไรจะเล่นมุกว่าตาชัยเป็นใครวะก็ไม่ได้เพราะ
หมดเลย
ลุงชัยเป็นใคร
ชื่อร้านเป็นชื่อลูกสาวใคร
ใช่ เขาเป็นลุงของลูกสาวเขาชอบทำสปาเกตตี้อยู่บ้านแล้วบอกอ๋อเหรอซอสที่ชอบทำเป็นยังไงถ้าบอกน่าสนใจเฮ้ยขอไปทำหน่อยนะมาบอกได้ได้เอาไปเลยก็
เออ
ก็เลยกลายเป็น
เอามาแล้วก็มาเอามาดัดแปลงเพิ่มเติมนิดหน่อยอันนี้นะครับเป็นสปาเกตตี้ซอสครีมเราจะใส่เป็นพริกปาปริก้าอันนี้จะเป็นเหมือนอันนั้นเป็นไส้กรอกอิตาเลียนเหมือนกัน
แต่ว่ากลิ่นเขาก็ไม่ได้ฉุนมากนะคะจนทำให้จนทำลายความเป็นครีมซอสออกไปลุงชัยเนี่ยเขาบอกไหมคะว่าเขาชอบใส่ปาปริก้าลงไปด้วย
เออ
ไม่เขาใส่พริกป่นคนทั่วไปอาจจะรับไม่ค่อยได้รสชาติมันตัดกันเกินไป
อ่า
อ๋อได้
เราก็เลยเอามาปรับเป็น
เราก็มาปรับ
ปาปริ
ปาปริก้
หน่อยเป็นปาปริ
ก้า
า
ก้าแทน
อืมอืม
เพื่อให้มีกลิ่น
ใช่ครับ
เล็กๆของพริกเข้ามาเท่านั้นเองเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่งหนึ่งจาน
ตรงนี้นิดหนึ่ง
<laughs> อันนี้
อันนั้นเป็นข้าวผัดกุ้งกระแต
กระแตเป็นใครถามก่อนเลย
เออหาก็แต่เป็นใครเออ
โอ้โหถูกต้องเป็นคำถามที่ถูกต้องกระแตก็คือน้าของอัญญา
อืม
นะของอัญญา
จะอันนี้จะเผ็ดนิดหนึ่ง
เผ็ดเหรอ
นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับ
จริงเหรอเอาจริงร้านเนี้ยเดาไม่ได้เลยอะคุณว่าไหนจะเผ็ดไหนจะไม่เผ็ดอ่ะ
ถ้าในเมนูจะมีรูปพริกเล็กๆให้คอยบอกว่าแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใช่ใช่
อ๋อว่าแบบ อันนี้คือเผ็ดนะอะไรอย่างเงี้ย กุ้งเขาหั่นมาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าเด็กๆเนี่ยสามารถทานได้เลยไม่ต้องมานั่งแบบแกะ
ครับกุ้งที่ร้านใช้เนี่ยนะครับจะเป็นกุ้งสดหมดผมไม่ใช้กุ้งแช่แข็งเลย
อืม
แล้วเขาก็ใจผัดนะผัดแบบสไตล์จีนๆนะฮะเม็ดแห้งๆนะครับเป็นแยกเม็ดอย่างนี้นะฮะคั่วแบบให้หอมกระทะนะครับคุณผู้ชมเจ้าของร้านคนนี้นะฮะคุณเคนะครับเก่งเรื่องการแต่งร้านนะครับแม้กระทั่งเมนูนะครับเขายังรังสรรค์ออกมาเป็นเมนูที่อร่อย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมนูวันนี้นั่นก็คือ
นี่อันนี้ดีกว่าเซี่ยงไฮ้ดีกว่าเพราะว่าเป็นเมนูโบราณ
เซี่ยงไฮ้ผัดผัดเซี่ยงไฮ้ อ่าก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแล้วคุณทำไหมฮะวันนี้
ใช่ครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ทำให้ดูเลยวันนี้
โอเคครับดีครับงั้นไปดูวิธีการทำกันเลยครับ
ครับ
เริ่มได้เลยครับ
โอเคครับอย่างแรกนะครับก็อันนี้น้ำมันก่อน
อือฮึ
ก็จะมีกระเทียมรากผักชี
อืม รากผักชี
เริ่มหอมได้กลิ่นแล้วนะครับเราก็ใส่เป็นน้ำ
อืม ครับผม
สต๊อก ต่อไปนะครับก็จะมีซอสเปรี้ยว น้ำมันงา
น้ำมันงาเพิ่มความหอมอันนี้เป็น
นะครับ จิ๊กโฉ่ว
พริกโช
แล้วก็สุดท้ายมีเหล้าจีนนิดนึงนะครับให้หอมๆ
เหล้าจีนนะฮะเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะฮะ
ครับผม แล้วก็พอพอมันงวดลงข้นขึ้นนิดนึงเราก็จะใส่หัวไชเท้า
หัวไชเท้าใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็
นี่คือ
ขึ้นฉ่าย
ขึ้นช่าย
นิดหนึ่งก่อนที่เราจะใกล้แล้วครับจบเราก็ใส่
นะฮะ
แล้วก็หมู
หมู
หมูชิ้นนะครับลวกเหมือนกัน
ลวกแล้วนะฮะ
ครับแล้วก็สุดท้ายก่อนขึ้นเพื่อความหอมนะครับ
อืม อือฮึ
ซีอิ๊วขาว
นะฮะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราเด็กสมบูรณ์
สูตรหนึ่งเลยครับ
โอเคเรียบร้อยนะฮะตักใส่จานเรียบร้อย ลงพริกสีลงไปนะครับแค่นี้ก็เอาละครับเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะสูตรเด็ดของ
นี่ครับก็จะ
Anya's Place นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปต่อที่โต๊ะอาหารเรา
ได้เลยครับ
ครับผม
So where do we go? Where do we go from here? Tell me, where do we go?
หลังจากไปดูเมนูการทำมา
ครับ
ลืมตรงนั้นไปเลยเพราะว่าเห็นของหวาน
เป็นอะไรฮะสองเมนูนี้
โอเคนะครับในในแก้วนะครับอันนี้เรียกว่าปูรินพาเฟ่ข้างล่างจะเป็นคัสตาร์ดแล้วก็มีไอศครีมซึ่งที่ร้านเราทำไอศครีมเองอันนี้เป็นแอปเปิลตุ๋นไวน์แดง
ครับผม เขาไม่ค่อยเชื่อมือใครนะฮะเขาทำของเขาเองนะฮะรังสรรค์ออกมาจะเป็นเมนู
คือทำเองแล้วมันได้อย่างที่เราต้องการครับ
รสชาติอย่างที่เราต้องการด้วย
ใช่ครับ
อันเนี้ยตัวแอปเปิลอ่ะเขามีความเปรี้ยวนิดๆตัวไอศครีมมันมีความหวาน
เฮ้ย อืม
แล้วมันทำให้มันเข้ากันมาก
หอมมากและอร่อยมากครับคุณผู้ชมครับมันออกมันๆนะฮะคุณผู้ชมครับมีรสหวานแน่นอนอ่ะแต่มันก็มีนิดหน่อยไม่ได้มีเยอะขนาดหวานแบบแสบไส้เอาละฮะเปิดปิดกี่โมงครับร้านเราฮะ
อร่อยมาก เฮ้ยคุณไอติมเขา
เอ่อครัวเปิด สิบเอ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็ปิด
ครับ
สี่ทุ่ม
อ่า
อ่าฮะเส้นทางตรงไหนสะดวกสุดฮะ
เส้นทางอยู่เลียบคลองทวีวัฒนาใกล้ๆกับมอมหิดล
ครับผมวิ่งเลียบคลองมาเรื่อยๆก็จะเจอนะฮะ
ครับ ใช่
ชื่อร้านก็คือ
อัญญาเพลสนั่นเองค่ะ
นะฮะมาใช้บริการของดีๆเรามีมอบให้เช่นกันนะครับวันนี้เราก็มีซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้หนึ่งชุดครับ
รายการของเรามาเยี่ยมเยียนทั้งทีเราก็ได้มาชิมอาหารอร่อยๆแบบนี้นะคะเราอยากให้คุณผู้ชมได้มาด้วย
อืม ครับ มาร่วมสนุกกับเราด้วยเพราะฉะนั้นเราก็มีคำถามมอบให้กันแล้วกัน
ครับ
อ่ะ
ของรางวัลนี้วันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรคะ
วันนี้ผมมี voucher ทานอาหารที่ร้านนะครับ
นะฮะ
หนึ่งพัน
ครับผม
บาท
หนึ่งพันบาทเลยเหรอ
ห้ารางวัล
ห้ารางวัลรางวัลละ
ห้ารางวัล
หนึ่งพัน บาท
คำถามก็คือ
ชื่อร้าน
อัญญาเพลสมาจ ชื่อของใคร
ชื่อ คุณจะตอบตาชัยกันแล้วกัน ถูกแน่นอน
ไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ลุงชัย
ไม่ใช่แน่นอนนะฮะ
อ่าเพราะฉะนั้น Anya's Place เนี่ยนะคะ เป็นชื่อของใครตอบคำถามเข้ามานะคะ หลังจบรายการของเรานะคะ
ครับผมขอบคุณ Anya's Place นะฮะขอบคุณคุณเคด้วยนะ
ขอบคุณ
ยินดี
ครับขอบคุณมากคร
ค่
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุ
ับ
ะ
ณครับ
และสำหรับวันนี้หมดเวลาครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่ศุกร์หน้านะครับกับอร่อยช่องห้าลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ